หมากหุ่งอี่หยังลูกละเป็นแสน บ่แม่นแสนบาทเด้อพี่น้อง แสนกีบ
คันบ่แม่นลดราคาก็คือสิบ่ได้ซื้อมาดอกพี่น้อง อันเขาเจ้าลดราคาละสองปอนด์เป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าสิบบาทถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณห้าสิบหกพันกีบพี่น้อง ราคาที่เขาเจ้าลดมาพี่น้องเหลือส่ำนี้ล่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมา เอาจริงๆแล้วมันสามารถใช้อย่างอื่นตำแทนได้กว่านะพี่น้องข้อยก็เลยเออบ่ค่อยได้กินตำบักหุ่งปานใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันลดราคาก็เลยซื้อมาพี่น้องเอาให้ได้มาก็เป็นบักหุ่งเหิมแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องอาจจะบ่แซ่บคักปานใดเด้อบักหุ่งเหิมพี่น้องบ่คือบักหุ่งสดเนาะ
บ่คือหมักหุ่งใหม่แต่ว่าหมักหุ่งที่ว่าเขาเจ้านำเข้าหน่วยสีเขียวๆนะพี่น้องมันก็บ่ได้สดดอกพี่น้องก็ประมาณ สี่ห้ามื้อเนาะห้ามื้อเขาเจ้านำเข้าน่ะก็ราคาประมาณ เจ็ดแปด ปอนด์เออแต่ว่าตัวนี้ก็สองปอนด์พี่น้องปลาได้ปลาลดราคามาเหมามาเต็มที่พี่น้องก็จะมาปิ้งปิ้งออกมาก็สิได้เป็นหน้าตาแบบนี้ส่วนอีสานก็จะมาเฮ็ดตำหมักหุ่งของเฮานะพี่น้องใส่ลงไปเนาะมักแบบใดก็ใส่ลงไปตำทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากัน แต่เวลาข้อยตำหมักหุ่งเหิมนะพี่น้องข้อยจะบ่ใส่น้ำตาลเพราะว่าหมักหุ่งเหิมนี่มันหวานอยู่แล้วปกติก็สิบ่ได้กินเงินข้อยดอกหมักหุ่งนี่พี่น้องเพราะข้อยเอาแครอทเอาหัวโคโลบีมาตำแทนเนื่องจากลดราคาดอกว่าจังได้เงินข้อยพี่น้องตำออกมาก็สิได้หน้าตาแบบนี้มาเด้อมากินนำกัน
เอามาหลีกินคนเดียวสันสองพี่พี่น้องแม่ย่าแล้วเบิ่งหนังอยู่แล้วบ่อยากรบกวนแล้วเพราะว่าเวลาเขาเว้าเนี่ยพี่น้องมันสิเสียงดังเวลาเขาอัดคลิปเนาะผัวกับพ่อปูเขาจะไปงานประมูลฟาร์มข่อยก็เลย กินคนเดียวถ้าพวกเขาอยู่ด้านบางสินจะปิ้งปลาพี่น้องเขาปิ้งปลาแล้วมักอยู่อืมปลาตั้งแกปิ้งสองตัวเลยพี่น้องคันกินบ่เบิดกับปลาไว้เฮ็ดอย่างอื่นมันจมไปปิ้งหลายเสือเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะเฮาสิกินสุดหนาเอาอุ่นขอเตาไมโครเวฟก็ได้พี่น้อง แต่กี้หันปิ้ง เสียพัน พันปลาเอาไปเอามาขี้ขานเห็ดว่ะ พันมันต้องมีลายหยอกลายยางอ่ะ เออตำหงกินกับซะ